คิดถึงทุกคนคือทอดหน้ามนคนบ้านกกอก จากใจของไทยบ้านนอก บ่ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มหัวไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยเก้อ ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วหนอ โอ้ยท่อนฮูกเพิ่นว่า ท่อนฮูกเพิ่นว่าได้เขียนก็ได้ โอ้ยเนาะ ท่อนฮุกก็บอกว่าท่อนฮุกเด้อนี้ ท่อนฮูกว่าซั่นว่า อ่านจักเทื่อก็เป็นฮูกแบบนี้นะ คนที่เฝ้ารอ ต้องต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำคำคืนวันนั้น สองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังล่วงหล่น คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดพา สัญญาคงไม่เป็นมัน อ้าวสวดสวดเนี่ย ตบมือแก้หนาวนะ
ขออีกรอบหนึ่งครับ
มามาลองเจ้านะขออีกรอบ
ดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ
โอ้ได้ครับ บ่ได้เว้าจักคำเลยครับ
ลมหนาวพัดแหงหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด
เป็นตะเมื่อย
หัวใจหนาวสั่นสะท้าน เมื่อยเนาะ โบราณเพิ่นว่า หนาวฟ้านั้นต้องพิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง
เล่งไว้แล้วบอก
กำลังเบิ่งอยู่ครับ <laughs> คิดถึงทุกคนขึ้นฮอดลุงพลคนบ้านกกอก เอฟ ซี ทั่วไทยเมืองนอกบ่ลืมคิดถึงเสมอ จากหนุ่มผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยเก้อ ในคืนลมหนาวพัดมา
อ้าวลมหนาว
ลม
ลม
หนาวพัดมา
หนาว พัดมา
อีกคราแล้วหนอ คนที่เฝ้ารอ
เฝ้ารอ
ต้องทนหนาวใจ
ใจอีกนาน
อีกนา น บ่ลืมสัญญา
สัญญา
ในคืนที่มีแสงจันทร์
แสงจันทร์
ยังจำค่ำคืนวันนั้น
วันนั้น
สองเฮานั่งเคียงคู่กัน
คู่กัน
ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่น
ลม หนาวพัดมา
คิดไปก็เหมือนใจคน วกวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคน ไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพาดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน
อาสุดตวด
ขอบพระคุณในหลายครับผม
เอาเอามอบมาไล่ให้แน่
ขอใบพันทั้งสี่ห้าพันเด้อ คุณครูเนาะ กระท่อมชมจันทร์นะครับที่เพิ่นได้
ค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
เขียนบทเพลงมาให้นะครับ
สวัสดีค่ะ